ช่องวิ่งที่ 2 อุตรดิตถ์ ช่องวิ่งที่ 3 อุบล ช่องวิ่งที่ 4 อยุธยา ช่องวิ่งที่ 5 จันทร์เกษม ช่องวิ่งที่ 6 เชียงใหม่ ช่องวิ่งที่ 7 พิบูลสงคราม ปล่อยตัวไปแล้วนะครับกับคู่ที่ 2 วิ่ง 50 เมตรหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะครับ น้องๆวิ่งกันอย่างสุดกำลังความสามารถนะครับ ตอนนี้วิ่งไปแล้วนะ